สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติศักดิ์นะครับวันนี้นะครับก็มาลุยกันต่อนะครับ Line Ranger นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะผมก็ต้องไปทำ ภารกิจนะครับที่จะได้ของดีๆนะครับเยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเสื้อ Khit TV นะครับถ้าใครซื้อแล้วกับแม่ผมนะครับก็ถ่ายรูปลงมาได้นะครับให้ผมนะครับผมก็จะลงคลิป ต่อไปนะครับยังไม่มีคนส่งมาให้ผมเลย ที่จริง ถ้าจะส่ง รูปเสื้อนะครับที่พี่นกเพื่อนๆใส่กันนะครับก็ส่งให้แม่ผมนะเดี๋ยวแม่ผมจะส่งมาให้ผมเองนะครับ เพราะไม่งั้นนี่ถ้าส่งให้ผมโดยตรงนี่ผมอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าคนทักไลน์เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เฮ้ยทำไมมันโหลดนานจังเลย ก็มีอีเวนต์นะครับว่าถ้าผ่าน264นะครับ เอ๊ะ274นะครับ เฮ้ยทำไมค้างวะ ค้างเหรอ ไม่ได้ค้างนี่นะ มาละ ถ้าผ่าน274นะครับเราจะได้ของนะครับของเทพ SuperLeoNard 7 ดาวครับเฮ้ยเสียงหาย อีบ้าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะครับก็คือ Event Clear Stage นะครับนั่นเองนะครับ ก็ เพลงหาย เดี๋ยวพลาดกับรับของขวัญนะครับ276นะครับต้องรีบชนะ276นะครับ ผมออกเข้าใหม่นะแบบนี้นะเพราะว่า นะครับ เซ็งนะครับ ไปเราเอาใหม่เรา เอาใหม่จะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปนะครับ ช้าเกินครับ ผมไม่ต้องการให้มีปัญหานะครับ นาน21ด่านอีกแล้ว มันเป็นที่คอมผมหรือเปล่าผมยังคิดอยู่เลย เอ้ยมันเป็นที่นั่นผมหรือเปล่าที่อัดนะครับ กับเครื่องนะครับช่วงนี้เหมือนเครื่องช้าๆไงไม่รู้นะครับ ตั้งแต่เล่นมานะครับ ต้องใส่เป็นที่เครื่องเลย ตายตายตาย ไม่ smooth เลยนะครับตอนนี้นะครับเล่น เกมไม่ smooth เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไปลุยกันนะครับเรา ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้นะครับก็ไปตีด่าน276ซะก่อนนะครับเพราะมันเป็นด่านอีเวนต์นะครับก็เปลี่ยนพวกกันนะครับแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ก็เทพแล้วนะครับก็ใกล้ร้อยแล้วนะครับผมก็เตรียมอัพแล้วตัวนี้ก็จะเทพเหมือนกันนะครับYellow Pink Lady ครับก็ ใกล้ได้เป็นไฮโซแล้วนะครับ ตัวอื่นก็เก็บเร็วไปนะครับตัวนี้ก็เทพนะครับใกล้ร้อยแล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้น ก็เป็นชุดปกติของเรานะครับ ตัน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 นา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  เอาอะไรดีวะเมื่อกี้ลืมแล้ว เราต้องเน้นสายอะไรนะ เน้นสายรวดเร็วนะครับ เน้นสายรวดเร็วนะครับ เอาใหม่คิดอยู่ว่าเจ้าตัวไหนนะครับ ตัวนี้ต้องตี splash อย่างเดียวเลยนะครับต้องใช้ตัวตี splash อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ 32,000ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แน่นอนนะตัวนี้แน่นอนนะครับ เอาตัวนี้ไว้ข้างหน้าดีกว่านะครับ ตัวนี้ออกมา ไว้ข้างหน้านะครับ ทีมหนึ่งไปนะครับ KSM เราล่ะ 32,000 เฮ้ยลืม ตัวสำคัญ คือตัวนี้กับตัวซอนครับลืมเลย ตายเลยเรา ลืมไปได้อย่างไรนะว่าอยู่ทำไมมันเกินนะครับปกติมันจะไม่ครบนะครับ ไอ้นี่เราเกินแล้วนะ ก็คิดอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ อย่างหนึ่งก็เป็นตัวรอนนะครับเรา ไปเรา stage ด่าน26276ทำให้ได้นะครับเรา รอนร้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 อนอยู่ไหน โอเค รายการแล้วนะครับ ไปเลยนะครับเรานะครับประมาณนี้แหละนะครับ เอา stack เราก็เอาให้ดีที่สุดนะครับ แต่ผมจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวแช่แข็งนะครับไปแช่แข็งศัตรูนะครับเผื่อไม่ชนะนะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมคนอื่นอาจจะไม่สำคัญนะสำหรับผมสำคัญมากนะครับ มอลลี่เตียน2ครับ ก็ไปกันนะครับ276นะครับเป็นด่านอีเวนต์เอ้าทำไมมันไม่มีอะไรขึ้นอีเวนต์ไม่มีคำว่าอีเวนต์ขึ้นเลย ไปอ่านก่อนถ้างั้นอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ โอกาสได้รับ Ranger ติด skill มาถึงแล้วเฮ้ย ผมยังไม่ได้เชิญเพื่อนเลย เดี๋ยวผมต้องมาเชิญเพื่อนคราวหน้านะประกาศ Clear Stage 276นะครับถึงวันที่29นะครับก็นานอยู่นะครับถึง เกือบ2 อาทิตย์เลยนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ได้ขนนก100 อันนะก็ SuperLeoNard 7 ดาวแล้วผมอยากได้ SuperLeoNard 7 ดาวเดียวนี่แหละนะครับ ไอ้ขนนกผมไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะเพราะเดี๋ยวนี้ ก็พอดีนะก็พอดีนะครับ ไปแล้ว276เราอีกรอบหนึ่งคนติดเยอะไหมยังเยอะอยู่นะครับโอ้โหเยอะมากด้วยนะครับ ไปนะครับ ลุยกันนะพวกเรา มาแล้วตัวนี้ ผมว่าแล้วไม่ต้องมาครับ
Thunderstorm!
ตายหมดแล้วโอ้ ว่าเริ่มใหม่ พลาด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 เลย พลาดเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผิดเวลานิดนึงนะผิดเวลานิดนึง เอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่เสียหลายนะไม่เสียหลาย
Thunderstorm!
โอเคนะครับมีมงนะครับ มีมงมีเมืองนะครับ ตายไป2-3ตัวนะครับ ได้ครับยังได้นะครับ โอ้โหตายไปหนึ่งตัวไม่น่า ไม่ชนะนะครับเสียดาย ก็ยังได้ auto ดีกว่า auto เร็วกว่านะครับ auto เร็วกว่านะครับเรามี auto นะครับเราอย่าลืม freeze มันไว้ freeze มันไว้ลูก มันไว้ freeze มันไว้นั่นแหละ ใกล้ชนะแล้ว ใกล้ชนะแล้ว yes ชนะเพราะตัว freeze นี่แหละนะครับถ้ามีตัวนี้นี่แพ้นะครับ ยอดนะครับชนะมาได้นะครับได้ของด้วยนะครับซุปเปอร์ดา7ดาวอีก1ตัวนะครับ
Clear bonus.
สำหรับซุปเปอร์เรียวนานะผมว่าใช้เก็บตัวนี่นะครับตัวอะไรวะ ไหนเราไม่เห็นได้ของเลย นะมาแล้ว อีเวนต์เคลียร์สเตทโอ้ขนนก100นะซุปเปอร์นา7ดาว โอ้ยสุดยอด ผมก็จะมาอัพตัวนี้นะครับ เนี่ยแหละนะครับตัวนี้แหละนะครับผมว่านะเป็นตัวที่ดีมากเอออสนะครับ ผมจะให้มัน8ดาวให้ได้นะครับ จะทำทุกวิธีทางให้มันเป็น8ดาวให้ได้ ตอนนี้ผมก็มี7ดาวอยู่2อันนะครับอันนี้นะครับกับอีกอันหนึ่งที่จะได้นะครับก็กลายเป็น2อันนะครับ โอเค ไปดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะมาอีกตัวหนึ่งครับ7ดาวแน่ๆครับสบายเลยนะครับวันนี้นะหวานหมูนะหวานหมูนะ โอเคนะครับ ก็อีกอันหนึ่งนะครับก็เลื่อนเลเวลเป็น30แล้วครับก็ได้เงินมาอีก100,000นะครับกับคูปองอีกหนึ่ง โอเคนะวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เตรียมอัพตัวนี้แหละนะครับ 2-3 ตัวนี้นะครับก็ได้มาแล้วครับ7ดาวมาอีกหนึ่งแล้วครับก็เจอกันใหม่จริงๆนะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับกับผมนะครับ Line Ranger ครับกิตติสันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ดึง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 